สวัสดีครับญาติธรรมทุกๆท่าน ในตอนนี้ผมอยากจะนำเสนอในเรื่องที่กำลังเข้าสู่ประเพณีซึ่งกำลังนิยมกัน ขณะที่พูดนี้คือวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็พอเดือนมีนาคม ที่นิยมกันมากตอนนี้ก็คือการบวช ตอนนี้การแจกการ์ดงานบวช การจัดเตรียมงานในเดือนมีนานี่ค่อนข้างจะเยอะครับ ช่วงนี้ก็เป็นการบวชหนีพรรษา อยากจะเล่าอยากจะบอกในบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งมันอาจจะตรงกับประเพณี บางอย่างมันก็อาจจะฝืนกับความชอบของคนทั่วไปนะครับ ก็ขอใช้คำนำไว้ก่อนว่า บวชพระได้บุญหรือเปล่า คนไทยเราตั้งแต่โบราณพออายุ ยี่สิบ ปี ประเพณีก็บอกว่าต้องบวชพระนะครับ จะได้เป็นคนสุข ความจริงโบราณเขาคิดไว้ดีนะครับ คือคนเราในอดีตแต่โบราณเมื่อได้บวชพระ ก็ได้ศึกษาพระธรรมวินัย ได้ศึกษาสมาธิ รู้จักภาวนา รู้จักรักษาศีลเมื่อสึกออกจากความเป็นพระ ก็จะรู้ถึงคุณงามความดีความดีความชั่ว ก็ถือว่าเป็นความคิดที่ดีนะครับ แต่ปัจจุบันเราบวชกันเป็นประเพณีเสียมาก ที่บวชด้วยความตั้งใจตั้งใจจริงนี่ก็จะพบว่าน้อยนะครับ ก็ทุกวันนี้คนเราก็มุ่งทำมาหากิน เศรษฐกิจต่างๆมันก็รัดตัวทำให้การที่จะไปคิดถึงศีลถึงธรรมถึงการปฏิบัติ ก็เป็นได้เป็นบางคนที่เหลือหลายคนนะครับ ชาวพุทธเรานี่บอกตรงๆ เขาไม่รู้เรื่องอะไรเลย ผมเองก็งงเขาทำไมเขาไม่รู้ขนาดนี้ เรื่องศีลเรื่องธรรมเรื่องกรรมเรื่องบาปไม่ค่อยรู้จักเลย ก็แปลกดีครับ ผมก็งงเขาเป็นชาวพุทธตามทะเบียนบ้านกัน เยอะมากนะครับ ที่จะชอบมากกว่า แล้วก็นิยมมากกว่ากลายเป็นเอาพระ